บทที่57จิตสำนึกมวลรวม โคฮารุพาผมไปยังร้านเครื่องปรุงอาหารที่ใช้ในครัวก่อนเป็นอันดับแรก สิ่งที่ได้มาหลักๆคือใบชา เกลือและเครื่องเทศอีก 4-5 อย่าง เอาไปแค่นี้เองหรือครับ ผมถามเธอ ขณะเก็บสิ่งที่ต้องการใส่ในห่อผ้าจำนวนไม่มากนัก ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ เหลือไว้ให้คนอื่นบ้าง ถ้าหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่ เธอตอบ ของพวกนี้มันจะมีมาเรื่อยๆ คนที่รับผิดชอบขนมันมาที่นี่ ก็อาจจะมีไม่กี่คน และเขาก็ขนมาได้ทีละไม่มาก การที่เราเอาไปกักตุนไว้ เราก็อาจจะยังใช้ไม่หมด สู้เหลือไว้ให้คนอื่นใช้ก่อนดีกว่า เธอขยายความ ผมว่าวิธีที่คุณทำนี้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าทุกคนคิดอย่างเดียวกับคุณ ผมพูด ทุกคนคิดอย่างเดียวกันค่ะ เธอตอบ ทำไมที่นี่ถึงมีวิธีการทำให้ทุกคนคิดแบบเดียวกันได้ล่ะครับ นี่ถ้าเป็นโลกของผม ของฟรีพวกนี้หมดตั้งแต่วันแรกแล้ว ผมสงสัยในการสร้างจิตสำนึกมวลรวมของคนที่นี่จัง ผมพูด ถ้าเป็นที่โลกของคุณ ฉันคิดว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ยากค่ะ เธอแสดงความเห็น เพราะพื้นความคิดที่มีต่อผู้อื่น ไม่เหมือนกับที่เราเป็นกัน พื้นความคิดอะไรอีกล่ะครับ ผมถาม พื้นความคิดที่เรียกอีกอย่างว่า รากเหง้าทางความคิด ก็คือคนที่นี่ตระหนักรู้ดีว่าทุกคนเป็นญาติพี่น้องกัน เป็นเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันยังไงล่ะ ตราบใดที่คนบนโลกของคุณไม่มีพื้นฐานความคิดแบบนี้ ความรักความห่วงใยที่มีให้กัน มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ เธอตอบ หลังจากนั้นโคฮารุก็พาผมไปเดินดูโซนเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้านั้นมีหลากหลายรูปแบบมาก เธอเดินเข้าร้านนั้นออกร้านนี้อย่างสนุกสนาน ผมเองก็ตื่นตาตื่นใจไปกับความวิจิตรบรรจงของลวดลายในเสื้อผ้าอาภรณ์เหล่านั้นไปด้วย ทำไมเธอไม่ใส่เสื้อผ้าแบบนี้บ้างล่ะ ผมถามพร้อมกับชี้ไปทางเสื้อผ้าแบบที่ดูเป็นผ้าไหมเบาบางที่มีลวดลายวิจิตรเหล่านั้น ซึ่งแตกต่างจากที่เธอใส่อยู่ ช่วยฉันเลือกหน่อยสิคะ ที่ผ่านมาฉันไม่เคยคิดอยากจะใส่ชุดแบบนี้เลย แต่วันนี้คิดว่าจะลองดูบ้าง เธอตอบ ผมชอบอยู่ชุดหนึ่งครับ มันแขวนโชว์อยู่ทางขวานั่น ผมชี้ให้เธอดู ชุดที่ผมพูดถึงนี้เป็นชุดสีขาวครีม มีลวดลายปักเป็นดอกไม้สีเหลือบมุก ออกเป็นสีเดียวกับตัวผ้า ดูแล้วไม่ฉูดฉาดมาก เนื้อผ้าดูบางเบานุ่มนวล มันเป็นชุดที่เกิดจากการทับไปทับมาของผ้าหลายชิ้น เป็นชุดยาวคลุมมาถึงตาตุ่มคล้ายชุดราตรี มองดูแล้วสวยสง่า อ่อนหวานผสมกับสาวน้อยอย่างโคฮารุ สวยถูกใจฉันเลยค่ะ เธอตอบ ผมจัดการนำมันลงมาให้เธอเปลี่ยนในร้านนั้นทันที หลังจากที่เธอเดินออกมาจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า วินาทีแรกที่ผมเห็นเธอ มันทำให้ผมถึงกับตะลึงในความงดงาม จากเดิมที่เธอเป็นแค่สาวน้อยแรกรุ่นที่ดูสดใส ตอนนี้เธอกลับกลายเป็นนางฟ้าที่จำแลงกายลงมาจากสวงสวรรค์ เนื้อผ้าที่ดูอ่อนนุ่มพลิ้วไหว ระยิบระยับไปด้วยลวดลายของเลื่อม แวววาว ช่วยขับให้ผิวที่ขาวใสเหมือนเด็กแรกเกิดของเธอ ยิ่งดูผุดผ่องเปล่งประกายออกมา โอ้ งามมากๆ เธองามจริงๆ ผมพูดพร้อมกับมองดูเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า โคฮารุ เธอเหมือนนางฟ้าเลย ผมไม่รู้จะอธิบายสิ่งที่ผมเห็นนี้อย่างไรดี ขอบคุณนะสำหรับคำชม เธอพูดหยอกๆ ฉันคงจะใส่ชุดนี้ แค่ตอนนี้ที่อยู่ที่นี่นั่นแหละ ถ้าไปอยู่ที่บ้านก็คงต้องกลับไปใส่ชุดแบบเดิม ขืนใส่ชุดแบบนี้เดินไปในป่า มีหวังเกี่ยวโน่นเกี่ยวนี่ หกล้มหัวแตกแน่ เธอพูดแบบติดตลก ผมเริ่มหิวแล้ว ที่นี่เวลาหิวเราจะหาของกินจากที่ไหนครับ ผมถามโคฮารุ จะเข้าไปกินที่บ้านใครก็ได้ หรือว่าจะกินที่เขาเปิดเป็นร้านก็ได้ ฉันคิดออกแล้ว จะพาเธอไปที่นี่ดีกว่า ตามฉันมา เธอพูดพร้อมกับจูงมือผม เราเดินลัดเลาะตามตอกซอกซอยของเมืองไปเรื่อยๆ ระหว่างที่เรากำลังเดินไปหาจุดหมายที่ตั้งใจไว้ อยู่ๆโคฮารุก็หยุดชะงัก เดี๋ยวก่อน มีคนเรียกฉัน เธอพูดกับผม โคฮารุ เสียงเรียกนี้ผุดขึ้นมาในใจของเธอ ขณะที่กำลังเดินผ่านบ้านหลังหนึ่ง คะ โคฮารุตอบกลับจากสิ่งที่เธอได้ยิน อ๋อ นึกว่าใคร อุม่านั่นเอง เธอพูดชื่อคนที่เรียกเธอ พร้อมกับมองเข้าไปในบ้านหลังนั้น ทิมคะ ฉันจะแนะนำให้รู้จักกับอุม่า เธอเป็นญาติฝ่ายแม่ของฉันอีกคนหนึ่งค่ะ ถ้านับกันจริงๆ น่าจะเป็นคุณทวดของทวดเลยล่ะ โคฮารุแนะนำพร้อมกับพาผมเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น เขาคงจะแก่มากเลยสิครับ ผมถาม ใช่แล้ว เธอน่าจะมีอายุสัก 700,000 ปีแล้ว ที่จริงคนทั้งเมืองนี้ก็เป็นญาติกันเกือบทั้งหมด ถ้าไล่นับกันจริงๆ โคฮารุอธิบาย แต่เธอยังดูสาวอยู่เลยนะครับ ผมพูดเบาๆ หลังจากที่ผมได้เห็นตัวเธอ สวัสดีครับ ผมกล่าวทักทายอุม่า สวัสดีจ้ะทิม พ่อหนุ่มน้อยของฉัน ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อุม่าทักทายผมด้วยความเป็นกันเอง โคฮารุ ตามฉันมานี้หน่อยสิ ฉันมีอะไรจะให้เธอดู อุม่าพูด เธอก็มาด้วย อุม่าหันมาเรียกผม เธอสวยจริงๆ สมกับเป็นคู่รักของผู้ที่ถูกเลือก ฉันเห็นแล้วก็อดไม่ได้ ที่จะเติมเต็มให้มันสมบูรณ์ เธอพูดกับโคฮารุ พร้อมกับพาเราเดินเข้าไปในห้องหนึ่งที่อยู่ลึกเข้าไป บ้านของอุม่ามีลักษณะเป็นตึกที่ปลูกติดๆกัน ลักษณะภายในบ้านนั้นเป็นเหมือนห้องทำงานประดิษฐ์ที่เต็มไปด้วยเครื่องมือเย็บปักถักร้อย มีผ้าเป็นผืนพับๆตั้งอยู่มากมาย มีเข็มมีด้ายเป็นหลอดๆ ตั้งเรียงรายกันอยู่เต็มชั้นวางของ เธอพาโคฮารุและผมเดินเข้าไปที่โต๊ะทำงานตัวใหญ่ของเธอ ด้านหลังโต๊ะทำงานนั้นมีตู้ใส่ของอยู่ตู้หนึ่ง ด้านบนเป็นตู้กระจก ส่วนด้านล่างเป็นลิ้นชักใส่ของเล็กๆ เธอเอื้อมมือไปเปิดลิ้นชักชั้นที่3 หากนับจากด้านล่างขึ้นมา นี่มาดูนี่แม่สาวน้อย เธอพูดพร้อมกับค่อยๆดึงลิ้นชักออกมา เมื่อเปิดลิ้นชักออกมาก็พบกล่องไม้ขนาดไม่ใหญ่นักอยู่2กล่อง เธอยกเอากล่องที่ใหญ่กว่าออกมาวางไว้บนโต๊ะ จากนั้นก็ค่อยๆเปิดฝากล่องออกมา สิ่งที่อยู่ภายในกล่องนั้นคือสร้อยคอที่ทำจากทองคำประดับด้วยอัญมณีสีแดงจำนวนหลายสิบเม็ด ตรงกลางมีเม็ดใหญ่อยู่เม็ดหนึ่ง เป็นสีแดงเข้มลึก ส่องประกายแวววาวอย่างเห็นได้ชัด อัญมณีเม็ดใหญ่นี้ ถูกล้อมด้วยเพชรสีขาวสว่างใส ขับให้อัญมณีสีแดงเม็ดนี้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น สร้อยเส้นนี้คล้องอยู่ในแบบไม้ที่เป็นรูปคอมีลักษณะแบนๆ และด้านหลังถัดจากสร้อยคอขึ้นไปก็มีต่างหูที่ทำจากอัญมณีสีแดงล้อมเพชรอยู่อีกคู่หนึ่ง ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ โคฮารุทำตาเบิกกว้าง หลังจากที่เห็นของในกล่องนั้น หลังจากนั้นอุมม่าก็ปิดกล่องไว้ตามเดิม อ่ะ ฉันยกให้เธอพ่อหนุ่มน้อย อุมม่ายกกล่องนั้นมาใส่ในมือผม จากนั้นมันเป็นกรรมสิทธิ์ของเธอโดยสมบูรณ์ และนี่จะเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับมอบให้กับคนที่เธอรัก เธอพูดพร้อมกับขยิบตาให้ผมแบบมีเลศใน แต่ผมก็คิดว่านี้คงเป็นลูกเล่นที่เธอต้องการจะมอบสร้อยคอเส้นนี้ให้กับโคฮารุ ขอบคุณมากครับคุณอุมม่า ผมแสดงความขอบคุณเพื่อสวมบทบาทเป็นเจ้าของสร้อยเส้นนี้ให้สมดังเจตนารมณ์ของเธอ ผมเปิดกล่องแล้วหยิบมันออกมา มันเหมาะกับเธอมากที่สุด ผมหันไปทางโคฮารุพร้อมกับสวมมันไว้ที่คอของเธอ จากนั้นก็หยิบต่างหูมาใส่ให้ด้วย ขอบคุณมากนะคะอุมม่า โคฮารุหันไปทางเจ้าของสร้อย ไม่ใช่ฉัน สร้อยเส้นนี้มันเป็นของเขาแล้ว อุมม่าชี้มาทางผม โคฮารุหันมายิ้มกับผม ผมเลยขยิบตาให้กับเธอ เช่นเดียวที่อุมม่าทำกับผม ขอบคุณมากค่ะทิม โคฮารุพูดพร้อมกับเข้ามาสวมกอดผม